องค์ใด พระสัมพุทธวิสุทธิ์ผุดผ่องใส ตัดมูลกิเลสไกล หลีกละเลยสิ่งรื่นรม ธรรมใด ท่านตรัสแล้วเหมือนดวงแก้วน่าชื่นชม จุดโลกที่โศกสม ดับระทมด้วยพระธรรม ธรรมนั้น พวกท่านทั้งหลายจงเปล่งวาจา ว่าสาธุสัต
สาธุ
ภาวนา ดุจสารณะ คือพระ รัตนตรัย
อ๋อขอบคุณครับ
โอ้ โอ้
วันนี้มี ดอกบานไม่รู้โรย
สีสวยเชียว
ขอบคุณครับ มีดอกกุหลาบด้วย
ธรรมนั้น พวกท่านทั้งหลายจงเปล่งวาจา ว่าสาธุสัต
สาธุ
ภาวนา ดุจสารณะ คือพระ รัตนตรัย
มีอีกเพลงเก๋ กินนารีเล่นน้ำไม่เห็นภาพเลย
ขอบคุณครับ นึกถึงบุญที่ทำความดีที่เคยสร้างไว้แล้วก็สาธุจะได้เดี๋ยวนี้เลยนะครับผมเพลงนี้ นึกถึงพระรัตนตรัยนะครับพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะครับก็ให้ทุกท่าน มีความสุขและสุขภาพแข็งแรงพูดถึงเรื่องสวดมนต์นะครับ ครับ
โอ้โหพี่แม่
พูดถึงเรื่องสวดมนต์นะครับขอให้ ทุกท่านสวดมนต์นะครับจะเป็นบทอะไรก็แล้วแต่ขอให้สวดอยู่ในใจเสมอถ้าว่างนะครับอันนี้ที่เอ็มเกิดมานี่ก็คืออยากจะบอกว่าอาม่าเอ็มเนี่ย อายุ 79 นะตอนที่มีชีวิตอยู่นะฮะท่านขึ้นไปข้างบน ชั้น 2 แล้วก็ไปตากผ้า ซึ่งบ้านที่น้องเอ็มอยู่เนี่ยเป็นชุมชนนะฮะแล้วก็จะเป็นบ้านไม้ซึ่งระเบียงบ้านเนี่ยก็จะเป็นไม้ที่ผุ มันตามกาลเวลานะฮะอาม่าก็ ไปตากผ้าแล้วก็พลาดตกร่วงลงมา
โอ้
อาม่าบอกว่า มันเหมือนกับมี มืออะไรมารับ ซึ่งคนอายุ 79 เนี่ยตกมากระดูกต้องร้าวหรือแตกหรืออะไรก็แล้วแต่ ไม่มีอะไรเลยแค่รอยเขียวฟกช้ำที่สะโพกแต่ไปที่โรงพยาบาลหมอเอ็กซเรย์อะไรบอกกระดูกไม่แตกไม่อะไรอาม่าก็ไม่เจ็บ แล้วก็กลับมาพักที่บ้านซึ่ง น้องเอ็มเชื่อว่าการที่สวดมนต์ของอาม่าเนี่ยอาม่าเนี่ยเวลาเลี้ยงหลานเนี่ยอาม่าเขาจะเอาก้านธูปเนี่ยมาหักหักหัก แล้วก็นับจำนวนจบ ของนะโมไตรซูแปะปุยนะฮะ เขาจะสวดไปกี่หมื่นจบกี่แสนจบก็ไม่รู้สวดไปเรื่อยๆประคำอยู่ที่มือก็มองหลานเล่นอะไรไป แต่สวดใช่ครับใช่ครับแต่สวดอยู่ประจำเพราะฉะนั้นถ้าใครสวดบทของเจ้าแม่กวนอิมก็ดีหรือคาถาที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุดก็คือคาถามหาจักรพรรดิของหลวงปู่ดูวัดสแกนะฮะ ถ้าใครสวดได้ สวดเลยครับจะทำให้ชีวิตดีขึ้นนะครับผมก็สุขภาพแข็งแรงด้วยอยู่ใน บุญรักษาจริงๆนะครับผม ใช่ครับน้องเอ็มบุญรักษาใช่ ครับ ก็เกือบเสียชีวิตมาแล้วแต่ก็ได้ชีวิตใหม่แต่ก็ไม่ได้ปฏิญาณอะไรว่าจะต้องทำความดีเพราะเราทำความดีอยู่แล้วตั้งแต่เด็กแล้วเอ็มก็ชอบจูงคนแก่ข้ามถนน ปล่อยมือแม่บอกแม่เอามาบาทนึงให้ขอทานอะไรอย่างเงี้ยแล้วพอโตก็ อายุประมาณ20กว่าก็มีความคิดที่จะ ไปล้างห้องน้ำวัดเอาข้าวสารอะไรเงี้ยเรี่ยรายกับคนในชุมชนเงี้ยแล้วก็ไปทำบุญกันคือ จิตเป็นกุศลตั้งแต่เด็กๆอะครับคือ ก็ช่วยให้เรา ดีขึ้นดีขึ้นแล้วก็ได้ทำประโยชน์เพื่อสังคมต่อไป ใช่ใช่ครับใช่ครับ ก็ ขอให้ทุกท่านสวดมนต์นะครับ แล้วฟังอีกหนึ่งบทเพลงมีใครอยากฟังเพลงอะไรบ้างครับ